ติดขวดเบียร์เป็นยังไงบ่
มื้อนี้มันที่เท่าไหร่
เจ้าก็เฮ็ดกงๆไปซั่นตั่ว ก็ไปลก
มันเป็นยังดอกมันไม่เสร็จเจอ ครับสวัสดีครับอ่าแอดยิมแอดไอแอดแตงโมกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกทุกท่านด้วยครับเด้อมื้อนี้เป็นมื้อวันที่สิบ สิบโคโลครับพี่น้องครับช่วงเช้าๆครับอ่าก็มี เอฟ ซี ครับเพิ่นมีโชคมีหมานของผู้ใดนี่ครับเนี่ย อ่ากับเขาปูนี่ของผู้ใดไอ้ไอ้นางน้อย
คุณวรา
อ่าคุณกุลวราครับนามสกุลอิหยังครับ
คุณวราวงศ์จำปา
อ่ากุลวราวงศ์จำปาเนาะครับเนาะเพิ่นมีโชคมีหมานครับ เอฟ ซี ที่เพิ่นเคยมาอ่างานบุญปู่กฐินครับงานใดงานนั้นแล้วก็เพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นก็จะเดินทางครับมาจากกทมตลอดนั้นหรือว่ากรุงเทพมหานครครับเพิ่นก็ค้าขายอยู่ทางกรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะมื้อนี้ครับเพิ่นมีโชคมีหมานครับคุณกุลวราเพิ่นก็เลยฝากปัจจัยครับมาทางนาคน้อยเนาะครับเนาะให้อ่าทางทีมงานทางหอบ่ว่าจะเป็นยิ้ม แตงโมเอ่อกระนาคน้อยแล้วก็แม่คู่ครับทำกับข้าวครับถวายปู่ตาก็คือก้อยเนื้อครับก็มีเครื่องดื่มพร้อมครับก้อยเนื้อยิ้มกับนาคน้อยกับแตงโมก็เลยครับเฮ็ดซอยจุครับซอยจุนะครับเนาะซอยจุมีตับแล้วก็มีเครื่องในครบที่ปู่บอกว่ายิ้มบ่เฮ็ดตับให้พอแล้วก็มีลาบเลียดพร้อมเด้อครับเด้อลาบเลียดปูครับโอ้ยแต่แซ่บแล้วก็ซอยจุแล้วก็ลาบธรรมดา ครับ <laughs> ลาบลาบเลียดถวายปูนะครับเนาะลาบเลียดถวายปูครับซอยจุให้ปูพร้อมมีแก้วขมๆแล้วก็ต้มแซ่บพร้อมครับแล้วก็ผักบ้านๆครับมีผักบักกอกผักบักตุ่มซาอุครับผมสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับและการมาลุ้นไปพร้อมกัน ครับว่าปูได้สันแล้วครับอ่าแอดยิมจะอัญเชิญปูตาปูพ่วมเฮาครับมาสันอ่ากับเขามื้อนี้ครับปูได้สันนำลูกนำหลานแล้วครับแอดยิมจะจุดธูปเสียงไทายพร้อมนะครับเนาะจุดธูปเสียงไทายให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญพร้อมครับก็คือแอดยิมจุดสุดก่อนแหละครับเห็นบ่ครับสองหกเก้ามันก็ได้ออกเบิดมือเบิดเว้นคือกันครับปูเฮาได้สันแล้วปูอาจสิเสียนสามตัวให้ เอฟ ซี ครับก็รอติดตามเด้อครับเด้อว่าปูสิ เขียนเลขสามตัวให้ลูกหลานว่าปูได้สันแล้วมื้อนี้ครับก็รอติดตามเด้อครับเด้อแอดยิมขออนุญาตจุดธูปอ่าให้ปูกันครับ อัญเชิญปูตาเฮา แต่แอดยิมจะจุดธูปนะครับเนาะ ครับก็มีธูปเสียงไทายปูความด้วยครับเด้ออยู่คันหางนี่แหละเดี๋ยวแอดยิมจะจุดให้ เอฟ ซี ครับเป็นแนวทางมื้อนี้ครับทางช่องเป็นแค่แนวทางเลยครับเด้อ ใส่วิจารณญาณในการรับชมครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับผม ครับอ่า เอฟ ซี ทางบ้านครับอยากหาผ้าขาวผ้าน้ำถวายปู่ก็ได้นะครับเด้อก็เฮ็ดแบบคล้ายๆครับอ่าทั้งทีมงานเลยครับอ่าก็แต่งขันหาครับนี่คือขันหาครับผมขันหาครับถวายปู่ดอกไม้หาคู่เทียนหาคู่เนาะครับเนาะครับหาคู่ก็เป็นสิบดอกแล้วครับดอกไม้ก็สิบดอกธูปเก้าดอกนะครับเด้อครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุเด้อปู่ตาปู่ภูมิมื้อนี้ลูกหลานคุณคุณวราองค์จำปาเพิ่นมีโชคมีหมานครับเพิ่นฝากปัจจัยครับมาแต่งผ้าเขาผ้าน้ำหรือว่าซื้อซอยจุซื้อเนื้อมา อ่าทำให้ปู่สันเนาะครับอ่าก็ขอให้ เอฟ ซี สายบุญทั่วโลกทั่วประเทศครับเป็นลูกหลานของปู่ตาทั่วโลกทั่วประเทศให้มีโชคมีหมานนำกันเด้อนิมนต์เด้อปู่เด้อมาสันเครื่องดื่มแล้วก็ซอยจุเนื้อลาบเนื้อก้อยเนื้อต้มเนื้อนาคน้อยแตงโมยิ้มแม่คู่ได้เฮ็ดถวายปู่แล้วก็ขอให้ลูกหลานอืมที่เป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วประเทศให้เพิ่นมีโชคมีหมานนำทุกผู้ทุกคนยิ้มสิจุดธูปเสี่ยงทายให้ เอฟ ซี เด้อปู่เด้อปู่สันแล้วก็เขียนสามตัวให้ เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้หมานนำเด้อปู่เด้อแนวทางมื้อนี้ปู่สาธุสาธุนิมนต์เด้อปู่เด้อมาสัน ปู่ตาปู่ภูมิมาเด้อลูกหลานหาพระเขาพระนามให้แล้ว ปู่ได้สันแล้วปู่ก็ ให้โชคให้หมานลูกหลานนำเด้อปู่เด้อ
เรามีได้พบกันค่ะ บุญนำพาให้พบกันชาตินี้เวียน
ครับแอดยิมกำลังจุดธูปเสี่ยงทายนะครับเนาะอ่าให้ เอฟ ซี สายบุญครับ แนวทาง ค่าอาหารกลางวันมื้อนี้ครับผมปู่เฮาได้สันแล้วครับปู่อาจสิประทานโชคให้ก็ได้ครับก็รอติดตามด้วยครับเด้อครับว่าปู่สิประทานโชคให้ตัวใดครับผม มื้อนี้นาดนาคน้อยจัดให้ครบเลยครับอ่าเครื่องดื่มก็ได้ครับคือสิถูกใจปู่อยู่ ตับหวานก็มีครับสามสิบกีบผ้าขี้ริ้วก็มีคันแทน่าก็มีโอ้ยครบสุดเลยครับ ก้อยขมๆบัดนี้ ครับคือถือใจปูอยู่อาถ้าปูเด้อเขียนสามตัว ตรงๆให้ลูกให้หลานเด้อปูเด้อ
คิดบ่พอคำเว้าต่อกัน อีกก่อนนั้นอาพาจูบกันคิดฮอดวันเฮา ให้คอยอา
บุญอ้ายดีใจขึ้นมาพอ บุญนำพาอ้ายขึ้นมาพอกัน คงจะเป็นลิขิตสวรรค์ ที่อ้ายอยู่ไกลถึงเวลาพอกันคิดถึงวันนั้นอ้ายอยู่นั้น ได้สัญญาว่าจะไม่
ครับแอดยิมก็ได้จุดธูปเสี่ยงทายครับขอโชคขอลาภขอโชคขอหมานกับปู่ตาองค์ปู่ตาปู่พุ่มเฮาแล้วครับก็ขอปู่ได้สรรกับข้าวกับน้ำที่ลูกหลานได้หาให้บ่ว่าจะเป็นก้อยเนื้อต้มเนื้อซอยจุโอ้หลายสิ่งหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มครับลูกหลานก็หาให้แล้วครับก็ขอให้ปู่ได้สรรแล้วครับก็ให้ลูกให้หลานทั่วโลกทั่วประเทศให้ได้โชคได้หมานนำอืมให้ลูกเขียนให้ลูกหลานสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ ครับอธิษฐานเอาครับ เอฟ ซี อธิษฐานเอาครับได้เบิ่งคลิปแล้วก็อธิษฐานเอาครับผมครับให้โชคๆมันๆลำๆเรื่อยๆเมื่อวานนี้ครับเจ็ดศูนย์ของปูกับหนึ่งเจ็ดของปูนะครับเนาะกับมาสามัคคีเต็มๆเลยครับพี่น้องครับเมื่อวานก็ถือว่าเขาเบิดมือเบิดเว้นครับก็เป็นตะสะอ่อนเนาะครับเนาะ ครับบรรยากาศรอเบิ่งเลขธูปพร้อมเด้อครับเด้อรอเบิ่งเลขธูปพร้อมครับผมอ่า เอฟ ซี ท่านใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขามาเบิ่งครับวันที่สิบหกพฤศจิกายนครับก็ขอให้หกล้านแตกเลยครับเด้อครับให้ถือรางวัลที่หนึ่งครับอ่า เอฟ ซี ได้ หรือว่าปู่จะเขียนให้ครับเป็นวันที่สิบหกพฤศจิกายนเท่ากับพิจารณาเอาครับว่ามือนี้ แนวทางมือนี้ครับ สิได้ตัวใดเนาะครับเนาะครับผม ช่วงเศร้าๆครับจัดให้แล้ว ครับโอ้ยต้มก็เป็นตาแซ่บอืม ก้อยก็เป็นตาแซ่บหมุนนะนาคน้อยจัดให้ปูย่านถ้าปูบ่ได้สันตับครับซอยใบตะเซาเลยย่านลืมบ่ซั่นว่าครับผมอย่าเป็นเรื่องมาในตู้อย่าเป็นปูไปเปิดกินเอาครับแอดยิ้มย่างไปพ่อพอดีครับ <laughs> ครับ ครับแม่คู่ก็มาแล้วแม่คู่มาแล้วครับ ครับสวัสดีครับ ครับแม่คู่ก็มาแล้วครับเนาะครับ ก็มาลุ้นว่าตัวเลขธูปประตูหอ ประตูคุณไหม ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับ อ่า เอฟ ซี ได้ท่านใดเข้ามาเบิ่งแล้วครับมือนี้ ครับก็ขอให้มีโชคมีหมานนำกันเด้อครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องพร้อมครับผมอ่าทั้งช่องก็เป็นสายบุญให้พ่อแม่พี่น้องสายบุญทั่วโลกทั่วประเทศเนาะครับเนาะที่อ่าบ่มีโอกาสครับได้มาหอปู่ชีปะขาวหอปู่ตาจักเทื่อมื้อวานนี่ก็มี เอฟ ซี มาแต่ไสก่อนแตงโม ครับมื้อวานก็มี เอฟ ซี มาจากต่างจังหวัดเนาะครับเนาะเพิ่นได้นำบักพร้าวแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างได้แล้วก็น้ำบ่ ครับน้ำมาถวายปู่เนาะครับเนาะเป็นบักพร้าวครับเป็นน้ำครับนี่บักพร้าวครับรถหนึ่งเลยครับนี่ครับอ่า เอฟ ซี มาจาก ครับเพราะว่าเมื่อวานนี่ทั้งหอไปอยู่เด้อครับเด้อครับหลังจากเที่ยงไปแล้วหรือว่าบ่ายไปแล้วครับทั้งหอนี่จะบ่มีคนอยู่นะครับนอกจากปิดครับคันสิมาก็ต้องโทรมาก่อนเด้อครับเด้อเพราะว่าอ่าทางทีมงานทางหอครับก็สิได้รอครับคันมีของมาลงเนาะครับเนาะครับเพิ่นก็ได้มาถวายน้ำประมาณ จักแพ็คนี่นักน้อยน้ำครับน้ำก็ประมาณ สามสิบแพ็คเนาะครับเนาะก็ประมาณนั้นแล้วก็มีน่องงัวว่าซั่นในถังครับน่องงัวแล้วก็บักฮุงอีหยังเนี่ยครับ ครับห้าสิบแพ็คครับประมาณห้าสิบแพ็คแหละครับเพราะว่าช่วยไอ้ของคุณแม่ที่เพิ่นอยู่ระยองนี่ก็ประมาณมาประมาณห้าสิบแพ็คครับแล้วก็บักพร้าวน้ำหอมแซ่บด้วยครับเด้อบักพร้าวน้ำหอมนี่ครับของ อ่าไอ้คุณแม่เพิ่นเอามาดูอยู่แซ่บอยู่ครับนี่ครับปูได้ย่องอยู่ครับ ให้เพิ่นโชคๆมันๆเนาะครับเมื่อวานนี้อ่าทั้งหอก็บ่อยู่เพราะว่าหลังจากบ่ายไปแล้วคันบ่ได้โทรมาครับบ่มีผู้ถ่ายอยู่เด้ครับเด้อเพราะว่าบางเทื่อก็ปิดหอเลยครับทั้งหอก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆครับบางเทื่อก็ไปธุระเนาะครับเนาะถ้าว่าคันโทรมาก่อนจังซั่นครับก็สิได้บอกกันไว้ว่าอยู่รอถ่าย เอฟ ซี เด้อจังซี่เนาะครับอ่าครับก็ให้เข้าใจว่าแม่นว่าอ่ามาฮอดแล้วค่อยโทรหาครับบางเทื่อมันก็อยู่คนละบ้านคนละหม่องแม่ครูเพิ่นก็ไปจำศีลอยู่ทางวัดครับผมมันก็บ่ได้มาระยะทางก็ห้าสิบโลหกสิบโลครับครับผมบางเทื่อหอก็ปิดแล้วครับอ่าสิมาก็ต้องโทรยามมื้อเช้าหรือว่าโทรล่วงหน้าก็ได้ว่าสิได้ขึ้นมาผ่านมาสิเอาของแวะมาให้ปู่ครับสิได้เตรียมการเตรียมงานไว้เตรียมคนที่รอเปิดประตูให้ครับผมครับเมื่อวานบ่ได้ต้อนรับก็กราบขอขอขอโทษขออภัยหลายๆครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณนะครับเด้อครับที่อ่าผ่านมาเนาะครับเนาะที่ขึ้นมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองครับบ่ลืมปู่ตาว่าหรือว่าแม่ครูหอมหวนเฮาครับก็นำน้ำมาถวายปู่หรือว่าบักพร้าวหรือว่ากับข้าวกับน้ำมาถวายปู่ครับก็ ก็ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆครับผมอ่ะ อ่ามาแล้วแตงโมแปดมาแล้วครับ แปดมาแล้ว เนี่ย
มัด
เนี่ย
มัด ค่ะสวัสดีค่ะ มัดสองแบบนี้ ผมจะว่า
เอาขึ้นมัดนั่นมันก็จีลงไปเนาะ ครับอาเลขธูปกำลังมาเลยครับเด้อครับแปดมาแล้ว ครับอายินจะซุ่มให้เบิ่งครับเลขธูปเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับบ่ว่าทั้งช่องทั้งทีมงานจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่า ครับฟังเพลงอ่าไอ้นิดเข้าไปพร้อมครับ เบิ่ง เลขธูปที่ปู่เขาเขียนให้ครับปู่สันไปปู่ก็เขียนให้ไปนำทีละตัวเลยครับแปดมาแล้ว
ย่างเฮ็ดง่ายๆดอก
ครับแขกมาแล้ว ครับสวัสดีครับอ่ามื้อคืนนี่โชคหมานกันบ่น้อ เอฟ ซี ครับที่ผู้ประทานโชคให้ครับได้โชคได้หมานกันบ่ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ
เมื่อวานนี้ให้คุณวล่างคุณวล่าเนาะเยี่ยมสิบเจ็ด
ให้คุณวราแม่นเจ็ดสิบบ่
เจ็ดเนี่ยค่ะ
ให้คุณวราเจ็ดสิบตัว
กันนั่นล่ะถ้าเยี่ยมจะออกเล่ ก็มาอยู่เด้
ครับหมู่บ้านนี่ปู่ตาให้คุณกุณวราเนาะครับเนาะ เจ็ดศูนย์นะครับเจ็ดสิบครับอ่าเบอร์เครื่องครับเจ็ดศูนย์ครับก็เพิ่นก็ได้โชคได้มานำนะครับเห็นบ่ครับเจ็ดศูนย์ครับกลับไปออกสามัคคีพอดี ครับสองทุ่มครึ่งครับ สองทุ่มครึ่งสามัคคีนั่นออกหนึ่งเจ็ด กับศูนย์เจ็ด ครับผมหมู่บ้านนี่ครับก็ เอฟ ซี ท่านใดก็ติดตามคลิปครับก็อาจมีโชคมีหมันเนาะครับเนาะครับ บ่ว่าจะเป็นสิบเก้า เก้าศูนย์จังซี่ก็ออกกันบ่แตงโมหกศูนย์จังซี่ครับออกสนั่นหวั่นไหวสามตัวครับแตงโมห้องอยู่โอ้ยโอ้ยอยู่เต้นอยู่ผู้เดียวครับดีใจหลาย
ว่าเป็นได้ได้ยินเรียกผู้เขา
ครับบ่แม่นได้เด้ว่าซั่นว่าเด็กปูเขาว่าซั่นว่าครับอันฟังนี่อันฟังนี่อันเป็นของเก่านะครับเด้อตั้งแต่จุดก่อนครับ ครับฟังเพลงม่วนๆนะครับเนาะเป็นผลงานเพลงใหม่ครับของแม่ครูครับแต่งให้ร้องคู่กับพี่เน็ตครับผมสาธิตเนาะครับเนาะสาธิตทองจันทร์ครับอาจารย์สาธิตทองจันทร์ครับกลับมาได้บ่ว่าซั่นอ่าฟังไปนํครับเบิ่งเลขธูปไปนํครับมันชื่อได้โชคได้หมานเท่ากับอธิษฐานเอา ครับครับ ของดีอยู่มือกว่าจะรู้ว่าทองสุดลง มือนี้ไอ้รู้เหตุและผล ว่าจะคนว่าคนคือเจ้า วันที่เสียเจ้าแล้วก็มีวี่แววกับเพื่อนเก่า น้องเอ้ยอาจมาทำเบา แต่ให้ตัวเจ้าคืนมาได้บ่ ไอ้ขอโทษที บ่อยากมีชีวิตต่อไป ครับอ่ะ ตัวที่สองสงสัยจะเป็นเลขศูนย์นะครับเด้อตัวที่สองนี่ครับอ่ะมาลุ้นไปน้ำกันครับว่าเลขธูปตัวที่สองจะเป็นตัวเลขใดครับผม
อายเจ็บความทัน ต่อไปนี้อายบอกบอก การกระทำที่ดี
ครับวันที่สิบนะครับสิบโคโลนะครับมื้อนี้
บ่ขอบรรยายเรื่องเก่าข้างหลังแต่มื้อนี้ชีวิตเราพังน้องรักความหวังจังได้ยาง ยิ้มแล้ว
ครับสงสัยตัวที่สองจะเป็นเลขสิบนะครับเนาะ
คนที่ดี อย่ามัวเสียใจ กับรักครั้ง
เจ้า ทิมอายก็ยอชาติ หาผู้หญิงที่จะเป็น ได้มามือ
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาครับบ่ว่าแอดยิมจะลงคลิปใดใดบ่ว่าแอดแตงโมจะลงคลิปใดไปหรือว่าแอดไอลงคลิปใดครับคุณพ่อคุณแม่กะกะรุณาเนาะครับเนาะเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่า
แต่นี้จะไม่มีน้องเดินร่วมทาง เสียลาจากเก่าหลัง
ครับอ่ะตัวที่สองเป็นเลขศูนย์นะครับเด้อครับ
ของผู้เจ้ายังยากสนใจบ่ท้อทักเทือแต่สิ่งที่มันเหลือว่าเจ็บหัวจำความดีของเจ้า อ้ายยอมก้มหน้ารับกรรมที่ทำคนบ่เป็นบาป
ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมานะครับเนาะครับมา ครับมารอรุ่นครับว่าตัวที่สามสีมาตัวใดครับผมก็รอติดตามไปครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อเลขธูปครับที่ปู่เขียนให้นะครับเนาะครับเป็นแปดศูนย์สามนะครับเด้อแปดศูนย์สามครับอ่าครับ เอฟ ซี ท่านใดได้เบิ่งแล้วครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับเลขธูปเสี่ยงทายเนาะครับทั้งทีมงานทั้งหอหรือว่าทั้งยิมทั้งแตงโมหรือว่านาคน้อยเนาะครับเนาะหาผ้าเข่าให้ถวายปู่ตาปู่พุ่มครับปู่ตาเขียนให้ครับแปดศูนย์สามครับเป็นแนวทางมือนี้นะครับเด้อเป็นแนวทางมือนี้วันที่ ครับ <laughs> ครับ แปดศูนย์สามครับผม ครับตัวเลขครับแปดศูนย์สามครับนี่ครับเป็นเลขธูปนะครับเนาะครับที่แอดยิมครับ ขอโชคขอมันนำ ปูตาองค์ปูตาปูชีไอปูพุ่มเฮา ครับเลขธูปครับเลขธูปเสียงไทย ครับผมทั้งช่องเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชม นี่ครับ ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านครับที่เสียสละเวลานะครับเขามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับเอาว่าทั้งช่องจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับก็กดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีปะขาวความปู่ตาครับสายบุญของปู่ทุกผู้ทุกคนโศกโศกมันมันลำลำน้ำรวยๆน้ำกันนะครับเด้อวันที่สิบสามโอวันที่สิบ พฤศจิกายนพศสองพั ห้าร้อยหกสิบหก แนวทางมื้อนี้เลขธูปปู่ตาเขียนให้สามตัวครับเข่งๆเต็มๆเลยครับแปดศูนย์สามเด้อครับเด้ออ่าฝ้าวไปกิมอ่าหรือว่าฝ้าวไปจองร้านอาหารไว้ครับเดี๋ยวบ่ทันเนาะครับเนาะค่ากับข้าวกับน้ำมื้อนี้ครับ ครับผม
ยอมลาฉันลืมคำมัน
ครับสุขๆมันๆลำๆด้วยๆนำกันทุกคู่ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ครับทางช่องจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่าน ครับโศกโศกมันๆครับ นำกันทุกผู้ทุกคนทางช่องกราบขอสวัสดีครับ
คือคนใจบ่แน่